สวัสดีเพื่อนๆก็นี่ก็สารกระตุ้นไม้กฤษณา เอ่อตอนผมส่งให้เพื่อนๆก็จะไปในรูปร่างแบบนี้นะครับเพื่อนได้ไปถึงก็เติมน้ำแล้วก็ ตั้งไว้เติมน้ำพอประมาณไอ้พอเจินแจะก็คือตั้งไว้ประมาณ ห้าวันถึงเจ็ดวันก็ ละลายน้ำแล้วก็ไป ใช้ได้เลยนะครับก็มีวิธีการใช้อยู่แล้วก็ หรือว่ามักเอาไปถึงก็มักกับ น้ำได้เลยนะครับเจ็ดวันใช้งานได้เลยนะครับนับจากวันที่ส่งนะครับนะก็มันจะได้แกน จมน้ำนะครับจมน้ำแบบนี้ ผมก็ ผมก็ทำการทดลองนะครับสร้างแกนไม้ ให้เกิดแกนหน้าแน่นนะครับ ก็ก็ตัวนี้ก็บอกเพื่อนๆว่า ใช้เวลา สองปีตัดไข่ได้นะครับสองปีตัดไข่ได้ ก็ ทดลองก็ได้ความลับ ได้ได้เห็น เทคนิคใหม่ ได้เห็นเทคนิคพิเศษต่างๆที่ว่าได้ทดลองก็คือ เร่งรัดให้มันก้าวแกน หนึ่งปีตัดไข่ได้นะครับ ก็โดยใช้สารกระตุ้นตัวนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็นไม้โชว์อันนี้ก็ไม่ไม่ใช่สว่านได้เจาะนะครับเออใช้ ใช้โคน ใช้โคนเอ่อ ทำให้เกิดแผลที่ที่ต้นไม้นะครับทำให้เกิดแผลต้นไม้ ก็ตัวนี้ก็จมน้ำในส่วนส่วนข้างบนนี้จมน้ำนะครับไล่รู้แล้ว ก็ตุกชิ้นจมน้ำนะครับไม้ที่อยู่ในนี้นะครับ อ่าก็ให้เพื่อนเล่เนื้อรายละเอียด อันนี้ก็เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมันที่หน้าแน่นนะครับ ก็ในนี้ก็คือไม้ที่จมน้ำนะครับในส่วนของตุ้งนี้ก็คือตุ้งที่ว่าไม่จมน้ำนะครับ กลายเป็นเปิดเล่เนื้อไม้ มันก็แล่ดำแล้วก็มีน้ำมันแต่ว่า ผมตรวจเช็คแล้วก็มันไม่จมน้ำนะครับในส่วนของจมน้ำก็แยกออกมาอยู่ในตุ้งนี้นะครับ ก็เปิ่นก็มาเลยเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็เขียนตำรา เขียนตำราแล้วกันนะครับเขียนตำรา สร้างแกนไม้ เขียนตำราสร้างแกนไม้นี่มันมีอากาศอยู่ที่ มีอากาศอยู่ที่ที่ที่ไม้นะครับ นี่ก็เตกัดเลือกมาเป็นน้ำมันเตเข้มข้นนะครับ ผมจะเลือกตัวสั้นๆเพราะว่า จอกแช่น้ำมันมันเป็นจอกเหล็กนะครับ ก็จุ่มน้ำทุกชิ้นนะครับจุ่มน้ำทุกชิ้น ก็ให้เปิดรายละเอียดอีกทีนะครับให้เปิดรายละเอียดอีกที โดยแต่ว่า เนื้อไม้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดต้นนะครับยังไม่ได้ตัดต้นผมก็แกะเอาในผิวผิวด้านนอก ของไม้นะครับ แกะที่ผิวด้านนอกของไม้ ก็มีไม้เป็นตัวที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมก็มาแกะเป็นชิ้นเล็กนะครับแกะเป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะครับนะ ก็เปลี่ยนก้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าเปิดมีมาอยู่แล้ว มีมาอยู่แล้วก็คือ เอ็ดพ้นเดียวแต่ว่ายังมีรายได้มาก็คือต้องสร้างแขนนะครับ ก็ การสร้างก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่า สร้างการ์ตูนแบบนี้ก็ พอไปมักมักแล้วผสมน้ำสามลิตรแล้วก็คือ สมมติว่าไม่มีทวารก็คือเราไปซับตามลำต้น ซับตามลำต้น ต้องการมาแก่ไหนก็ซับแก่นั้นนะครับแล้ว ต้นละ หนึ่งหนึ่งตอน ก็สิบตอนยี่สิบตอนสามสิบตอนก็คือซับไปนะครับต้องการอะไรก็ซับตอนนั้นแล้วก็เอาตัวนี้ฉีดนะครับ ฉีดไปติดแผล ฉีดไปติดแผลแล้วก็มันจะได้แกนแบบนี้ ซับออกมานะครับเป็นชิ้นๆเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ก็มันก็จมน้ำ แล้วก็ตีไม่จมน้ำมันก็มีนะครับมันตีไม่จมน้ำมันก็มีนะครับ มันประมาณนี้นะครับนะ เปิ่นก็ก้าวมาเลยเพิ่มเติมนะครับการส่งตัวนี้ ส่งไปแบบแบบแข็งแบบนี้นะครับอันนี้ผมเติมน้ำไปนิดนึง มันจะได้นิ่มจริงๆมันก็แข็งแข็งแล้วก็ ไปประมาณสามวันไปไปตึงเปื่อนก็เปื่อนเติมน้ำให้พอนิ่มแล้วก็ มักกับน้ำเลยก็ได้หรือว่า ตั้งไว้แบบนี้ก็ได้นะครับเติมน้ำนิดเดียวแล้วก็ตั้งแบบนี้ ผ่านไป อาวันก็มันมันจะอ้อมนะครับอ้อมมันเป็นก้าวมากเลยตัวนี้กับผมใจเชื่อที่ว่า ผมกัดเหลือกแล้วว่ามันเป็นตัวดีนะครับ ในตัวที่ว่าตัวไม่ดีก็มีก็มีหลากหลายนะครับเชื่อแต่ว่าผมก็กัดเหลือกตัวตัวดี อย่างน้อยๆก็คือจะได้ไม้เกรดนี้นะครับ ก็ผม คนพบเจอ พอพบเจอ ที่ทำให้ไม้ ก้าวแกนดีว่านี่เทคนิคพิเศษอะไรต่างๆที่ทำให้ไม้ก้าวแกนดีว่านี่ก็คือ ผมก็จะบอกเพื่อนๆตามไปอีกตีนะครับ อันนี้ไม่จมนะครับมันยังมีสีเก้าหน้าอยู่มาก แต่การเล่รู้แล้วว่ามันจมน้ำนะครับ มันยังมีสีเก้าอยู่มาก ก็เปิดข้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับเปิดข้ามอะไรเพิ่มเติม ลงอีกชิ้นนึง อันที่จมน้ำมันก็มีความหนาแน่นมากนะครับ ก็ที่มันจมน้ำจากก็คือมันจะมีเป็นฟองอากาศติดอยู่นะครับอ่ามันจะมีอากาศเกาะติดอยู่ ก็เปิดข้ามอะไรเพิ่มเติมครับนะ คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ